ช่วงนี้นะคะมีข่าวที่เป็นประเด็นร้อนแรงแล้วก็มีการแชร์กันเยอะมากเลยค่ะ
ฉีดโบท็อกซ์ทำเซลล์ตายหน้าเบี้ยวยังไง เซลล์ตายแล้วฟื้นได้ไหม การแชร์ข้อมูลแบบนี้นะคะ อาจจะทำให้ใครหลาย ๆ คนเข้าใจผิดค่ะ วันนี้เราเลยจะมาไขข้อข้องใจว่าโบท็อกซ์ทำให้เซลล์ตายหน้าเบี้ยวจริงไหม
Beauty Wonderland.
ช่วงนี้นะคะมีข่าวที่เป็นประเด็นร้อนแรงแล้วก็มีการแชร์กันเยอะมากเลยค่ะว่าโบท็อกซ์เนี่ยทำให้เซลล์ตายข่าวเขาว่ายังไงบ้างคะคุณหมออร
นี่นะคะ ข่าวเขียนแบบนี้เลย ทำไมโบท็อกซ์ต้องฉีดทุก 3 เดือน 6 เดือน ฉีดโบท็อกซ์ทำเซลล์ตายหน้าเบี้ยวยังไง เซลล์ตายแล้วฟื้นได้ไหม
หลายๆคนได้ฟังนี่ก็จะรู้สึกกลัวเนาะ
กลัวและตกใจนะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาไขประเด็นนี้กันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นประเด็นร้อนเลยทีเดียว ต้องบอกอย่างนี้นะ คือในคลิปเนี้ยที่สื่อ จริงๆอันนี้เป็นสื่อดังด้วยนะ แล้วเอามาแชร์เนี่ยค่ะ การแชร์ข้อมูลแบบนี้นะคะ อาจจะทำให้ใครหลาย ๆ คนเข้าใจผิดค่ะ ซึ่งการฉีด Botulinum toxin เนี่ยมันมีประโยชน์นะคะ แล้วตัว Botulinum toxin เนี่ยมันเป็นยาด้วย ซึ่งมันไม่ได้แค่ความงาม แต่แค่เราอะรู้จัก Botulinum toxin ในแง่ของการเอามาฉีดเพื่อความสวยงาม
เอามาลดริ้วรอยแต่จริงๆมันมีประโยชน์มากกว่านั้นอีกเยอะเลยนะคะ
ใช่ แล้วจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยคือมาจากการเป็นยารักษาโรคเนาะ เรื่องของตาเข
อา
แล้วคุณหมอ พอดีว่าจุดเริ่มต้นน่ะ เป็นคุณหมอ2คนสามีภรรยา ภรรยาเป็นหมอตา
ค่ะ
สามีเป็นหมอผิวหนัง
อืม
แล้วคุณหมอตาเอามาฉีดรักษา แล้วตาเข
ตาเข
แล้วริ้วรอยตรงเนี้ยมันดีขึ้น เขาถึงมาเจอว่าแบบ มันเอามารักษาเรื่องความงามได้
ค่ะแล้วก็การฉีด Botulinum Toxin เนี่ยมันก็รักษาได้อีกหลายโรคนอกจากตาเขนะคะทั้งเรื่องของกล้ามเนื้อที่กระตุกผิดปกตินะคะหรือว่ามีการหดเกร็งของกล้ามเนื้อนะคะ
โรคทางระบบประสาท
ใช่ค่ะ
โรคทางระบบทางเดินอาหารก็ได้นะคะ หรือว่าทางเดินปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นทางผิวหนังเองก็มาฉีดลดในคนที่เหงื่อออกเยอะได้ด้วยนะคะ
งั้นการให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ จึงเป็นสิ่งสำคัญ วันนี้เราเลยจะมาไขข้อข้องใจว่าโบท็อกซ์ทำให้เซลล์ตายหน้าเบี้ยวจริงไหม แล้วก็การทำงานหรือการออกฤทธิ์ของโบท็อกซ์เนี่ยเป็นยังไงคะ
ถ้างั้นเราไปที่คำถามแรกเลยนะคะว่าโบท็อกซ์เนี่ยทำให้เซลล์ตายจริงหรือเปล่าแล้วจริงๆโบท็อกซ์เนี่ยมันมีกลไกการออกฤทธิ์ยังไงบ้างให้คุณหมออรช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ตอบเลยนะคะว่าโบท็อกซ์เนี่ยไม่ได้ทำให้เซลล์ตายค่ะ และกลไกการออกฤทธิ์เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ พอดีว่าไปฟังงานประชุมมาแล้วก็เขามีวิดีโอที่แบบสวยงามเดี๋ยวเราจะแทรกให้ดูนะคะ
จากนักวิทยาศาสตร์ที่ผลิต botulinum toxin นะคะ ต้องขอบคุณดรเจอร์เกนนะคะ ก็เดี๋ยวมาเล่าคลิปนี้ให้ฟังแล้วเรา insert ไปนะ กลไกการทำงานของ botulinum toxin ค่ะ ตัว botulinum toxin นะคะ ตัว toxin เนี่ยมันจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่เกาะอยู่ด้วยกัน เวลาเข้าไปในเซลล์เนี่ย มันจะมีถุงอันนึงพาเข้าไปในปลายประสาทนะคะ ซึ่งถุงอันเนี้ยมันจะพาทั้งตัวเล็กหรือว่า heavy chain light chain เนี่ยเข้าไป แล้วไอ้ตัว light chain หรือตัวเล็กเนี่ยมันจะออกมา แล้วก็ไปตัดตัว snare protein ที่ชื่อว่า SNAP 25 นะคะ ถ้าเป็น toxin type A พอไอ้โปรตีนอันเนี้ย snare protein เนี่ยมันเหมือนถูกตัดไปนะ ตัวสารสื่อประสาทในเซลล์ประสาทเนี่ยมันจะไม่สามารถออกไปเจอกับกล้ามเนื้อได้ ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่ได้รับข้อความว่า เอ้ย ให้ขยับให้หดนะคะ มันเลยเป็นที่มาของการที่กล้ามเนื้อมันถูกบล็อกแล้วก็ไม่ทำงาน ซึ่งเซลล์กล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่ได้ตายนะ แค่มันไม่รู้ว่ามันต้องหดเท่านั้นเอง
พูดง่ายๆก็คือตัว Botulinum Toxin เนี่ยมันไปบล็อกสัญญาณประสาทชั่วคราวนะคะ มีการออกฤทธิ์อยู่ประมาณสัก 3-4 เดือนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการสร้างสารสื่อประสาทใหม่ เซลล์ประสาทก็จะมีการสร้างทางเชื่อมใหม่นะคะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยกลับมาทำงานได้อีกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ทำให้เซลล์ตายอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่ ถูกแล้ว เดี๋ยว insert ภาพหมอก็ได้นะคะ
อืม
ตอนที่อันเนี้ยตอนเนี้ยมีโบอยู่ใช่ไหม หน้าตึงเชียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมันหมดฤทธิ์อะค่ะ มันก็กลับมาขยับได้เหมือนเดิม ซึ่งกลไกอันเนี้ยมันก็เอามาใช้ในการรักษา เช่นพวกริ้วรอย มันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อเราขยับเยอะใช่ไหม พอเราบล็อกมันก็ขยับน้อยลง หรือเอามาแบบปรับรูปหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าพอเหมือนเราอะ เขาเรียก disuse atrophy หมายความว่าพอเราไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อนี้
อา
ไม่ได้ออกแรงกล้ามเนื้อมันก็จะขนาดเล็กลง
อืม
เล็กลงเล็กลงฝ่อลงแต่ไม่ตายนะ
ฝ่อลงอา ใช่หลายคนเข้าใจผิดก็คือจริงๆแล้วมันไปบล็อกทำให้พอกล้ามเนื้อไม่ขยับนานๆแล้วมันฝ่ออย่างเช่นเวลาเราเอามาฉีดกรามเพื่อให้แบบลดขนาดกรามนะคะมัน่
กราม ใช
ไม่ได้ทำงานนานๆมันก็ฝ่อลงแต่ว่าพอเราหยุดฉีดไปสักพักหนึ่งนะคะมันก็กลับมาทำงานได้นะคะก็คือการฝ่อลงนี้มันก็จะหายไปนะคะกล้ามเนื้อก็กลับมาทำงานได้นะคะอืม
ค่อยๆกลับมาทำ นึกถึงคุณยกเวทแล้วหยุดยก กล้ามเนื้อก็ค่อยๆรีบไปพอกลับมายกใหม่เดี๋ยวมันก็
อา อืม กลับมา
มีกล้ามขึ้นมาใหม่เออ
มีกล้ามขึ้นมานะคะเซลล์ไม่ได้ตายไปนะคะอีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือแนะนำว่าถ้าเราจะฉีดโบเนี่ยเราจะต้องเลือกโบที่มีมาตรฐานไม่ใช่โบปลอมหรือว่าโบเถื่อนนะคะเพราะว่าโบปลอมเนี่ยบางทีเนี่ยมันมีทั้งเรื่องของความไม่บริสุทธิ์ในเรื่องของปริมาณที่มันเยอะเกิน
งาน ไม่ปลอดภัย
ใช่ไม่ปลอดภัยบางทีขวดเขียนว่า100 U อาจจะไม่ใช่100 U
ใช่ อันเนี้ยแหละประเด็น คือ Botulinum toxin เนี่ย ถ้ามันจะทำให้ตายเนี่ย คืออาจจะเป็นพวกโบไม่แท้
อืม ใช
หรือว่าไปเหมือนแบบติดเชื้อที่เหมือนที่เขาบอกกินหน่อไม้ปี๊บแล้วเข้า ICU
่ อา
อันนั้นน่ะมันอยู่ในระดับที่เป็นสารพิษ
อืม
แต่ในขวดยี่ห้อที่เราเชื่อถือได้นะคะ
ค่ะ
มันคืออยู่ในระดับที่เป็นยา
ใช่ซึ่งโบที่เป็นยาเนี่ยไม่เหมือนกับโบเถื่อนหรือโบปลอมนะคะอันนั้นถ้าเราได้รับโบแบบเข้าไปเยอะๆมากๆนะมันก็มีโอกาสทำให้มีอาการแบบว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงหายใจลำบากซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้เราจึงต้องเลือกตัวโบที่มีมาตรฐานนะคะอืม
อืม ใช้ไม่ได้ ใช่แล้วโอเคไม่งั้นก็ตอบคำถามนะคะว่า อย่างแรกโบไม่ได้ทำให้เซลล์ตายนะคะ
อืม
แต่เป็นลักษณะที่ทำให้มันไปบล็อกการทำงานของกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อทำงานน้อยลงแต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปเดี๋ยวมันก็จะกลับมาทำงานได้ใหม่
ค่ะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะเรื่องของหน้าเบี้ยว อีกประเด็นหนึ่งก็คือโบเนี่ย จริงๆเนี่ยถ้าฉีดอย่างถูกวิธีนะคะไม่ได้ทำให้หน้าเบี้ยวนะคะยังสามารถที่จะปรับรูปหน้าได้ด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
อย่างการที่โบแล้วเกิดอาการหน้าเบี้ยวเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันมีการฉีดที่อาจจะแบบไม่ถูกวิธีนะแล้วก็อย่างเช่นการฉีด
โดนกล้ามเนื้อที่มันเราไม่ต้องการ
กลาง แล้วไปฉีดแบบด้านหน้าเกินไปมียาเนี่ยไปโดนกล้ามเนื้อที่ช่วยในการยิ้มอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เกิดหน้าเบี้ยวได้แต่ว่าถ้าเราฉีดอย่างถูกปริมาณถูกจุดถูกวิธีเนี่ยก็โอกาสเกิดเนี่ยน้อยมากนะคะ
หรือบางทีเนี่ยรู้สึกว่าหน้าเบี้ยวเพราะอย่างอีกอย่างหนึ่งนะคะหน้าคนเราอะซ้ายขวามันไม่เท่ากันอยู่แล้วแล้วเวลาฉีดอะค่ะเบื้องต้นเราอาจจะกะปริมาณโดสเนี่ยเท่ากันไว้ก่อนแต่กล้ามเนื้อสองข้างมันอาจจะต้องการโดสที่ไม่เท่ากันเช่นอุ๊ยข้างนี้ใหญ่กว่าขอโดสเยอะหน่อยนะคะซึ่งอันเนี้ยเราก็สามารถจะมาปรับได้ในการฉีดครั้งหน้า หรือบางทีนะคะเรามาฉีดในการบล็อกกล้ามเนื้อแบบที่มันยิ้มแล้วดึงทำให้เห็นร่องน้ำหมากอย่างเงี้ย อันเนี้ยมีโอกาสที่จะเกิด เบี้ยวได้คือเหมือนยิ้มเบี้ยวแต่เราอะก็สามารถจะแก้ได้ถ้ามีความรู้ทางด้านกายวิภาคที่ดีของกล้ามเนื้อนะคะเราก็มาฉีดแก้นิดเดียวก็แก้ได้
เพราะฉะนั้นนะคะก็ไม่ต้องกลัวนะคะการฉีดโบนะถ้าฉีดโดยคุณหมอที่มีประสบการณ์นะคะแล้วก็มีการฉีดอย่างถูกเทคนิคนะคะก็ช่วยให้ ช่วยแก้ปัญหาดีกว่าหลายๆอย่างได้ทั้งเรื่องของความงามแล้วก็เรื่องของโรคนะคะ
ค่ะ หวังว่าจะได้คำตอบแล้วก็ความรู้ที่ถูกต้องนะคะ ขอสรุปแบบนี้นะคะ ตัวโบท็อกซ์ไม่ได้ทำให้เซลล์ตายค่ะ โบท็อกซ์เนี่ยจะไปบล็อกสารสื่อประสาทและทำให้กล้ามเนื้อเนี่ย ไม่ทำงานอยู่ชั่วคราว แต่หลังจากเวลาผ่านไปค่ะ สารสื่อประสาทพวกนี้จะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ และตัวของโบท็อกซ์เนี่ยก็จะค่อยๆหายไปนะคะ อันนี้คือสาเหตุที่ทำไมถึงต้องมาฉีดซ้ำ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ โบท็อกซ์ไม่ได้ทำให้เซลล์ตายแล้วเกิดหน้าเบี้ยวนะคะ การที่เกิดหน้าเบี้ยวเนี่ยเกิดจากการที่ฉีดโบทูลินัมท็อกซินไปโดนกล้ามเนื้อที่เราไม่ต้องการ ยกตัวอย่างเช่นกล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับการยิ้ม ทีนี้สมมติว่ามันโดนไปข้างเดียว มันก็จะเหมือนยิ้มเบี้ยว เหมือนหน้าเบี้ยวได้ ซึ่งการฉีดที่ถูกวิธีนะคะ ถูกเทคนิค มันสามารถจะลดการเกิด เรื่องของหน้าเบี้ยวได้ แล้วก็บางอันเวลาฉีดแล้วเบี้ยวไปแล้วเนี่ย เราสามารถจะแก้ได้ด้วย ถ้ามีความรู้ทางกายวิภาคที่มากพอค่ะ
แล้วก็ที่อันตรายกว่าก็คือการที่เราเลือกฉีดโบที่ไม่ได้มาตรฐานหรือว่าเป็นโบปลอมนะคะ อันเนี้ยก็ทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะฉีดโบก็เลือกที่มีมาตรฐานผ่านอย.นะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับโบเนี่ยก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนฉีดค่ะ
จบแล้วนะคะกับ Beauty Wonderland หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ที่ถูกต้องค่ะ
แล้ว EP หน้านะคะ เราจะมาให้ความรู้ในเรื่องภาวะดื้อโบค่ะ ถ้าใครอยากรู้ก็ห้ามพลาดเลยนะคะ
กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย
บาย